แค่ทำสี่อย่างนี้เลือดก็จะไม่หนืดระบบไหลเวียนเลือดก็จะกลับมาดี จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าเลือดหนืดเนี่ยส่งผลยังไงกับร่างกาย และก็มีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันไม่ให้เรามีภาวะเลือดหนืดได้ยังไง อันที่หนึ่งเลยนะครับตื่นเช้ามาดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้ว และน้ำที่ดื่มต้องเป็นน้ำแร่นะครับจะดีมากยิ่งขึ้น เพราะน้ำเป็นองค์ประกอบของเลือดการที่เราดื่มน้ำในระหว่างวันนะครับรวมๆกันให้ได้ สองถึงสาม ลิตร ก็จะทำให้เลือดของเราไม่กลับมาหนืดอย่างแน่นอนครับ อันที่สองครับลดของทอดของมันรวมถึงของหวานครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับแก้วน้ำเราใส่น้ำไปในแก้วนะครับและใส่น้ำตาลลงไปคนให้ละลายครับ ยิ่งใส่น้ำตาลลงไปมากเท่าไหร่น้ำในแก้วเปลี่ยนเป็นยังไงครับมันจะหนืดจะข้นจะเหนียวครับเลือดในร่างกายของเราก็เช่นกันครับอันที่สามครับเติมผักใบเขียวและไขมันดีครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปลาน้ำมันมะกอกที่เป็นไขมันดีพวกนี้จะลดการอักเสบทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีและดีต่อหัวใจมากๆและข้อที่สี่อันนี้ง่ายมากครับขยับเขยื้อนร่างกายเราบ่อยๆครับรวมถึงออกกำลังกายครับอันนี้จำเป็นมากยิ่งร่างกายของเราไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับเชื่อไหมฮะระบบไหลเวียนเลือดเราจะแย่มากเลือดจะข้นจะหนืดครับ